สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พี่ฟายจะมาเปิดตัวผลิตภัณฑ์ของพี่ฟายเลยเนาะว่ามีอะไรบ้างนอกจากรถแล้วว่าบางคนอยากสนับสนุนพี่ฟายนะครับผมอยากจะสนับสนุนมีอะไรบ้างบางคนน้องๆบางคนมีรถแล้ว แต่อยากสนับสนุนพี่ฟายอย่างอื่นมาวันนี้เราก็มีของมาเปิดตัวนะผมนะเป็นผลิตภัณฑ์นะผมเช็ดรถของร้านพี่ฟายที่เห็นเนี่ยสวยๆทุกคันเนี่ยมาจากเซตนี้นะครับผมนะเนี่ยนะเรามีขายเนาะมีขายเป็นเซตแยกก็มีนะแล้วราคาเราจะโพสให้อีกทีนะครับผมนะแล้วก็จะมีนี่ครับผมเนี่ยเปิดตัวใหม่ๆล่าสุดเลยผมสบู่พี่ฟายนะครับผมเป็นสบู่สมุนไพรใบบัวบกอะไรก็ชื่อทีสกินใช่ไหมครับผมมีเลขจดแจ้งอะไรเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่ผ่านอย.มาตรฐานนะผมนะสบู่ใบบัวบกเนาะ ใช้ได้ทุกวัยแล้วผมนะถูได้ทั้งตัวเลยนะครับผมนะนี่เป็นของพี่ฟายเองนะผมเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะราคาเพียงก้อนละ59 บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะนี่ทุกอย่างนี้ผมหมดทุกอย่างนี้นะครับผมนะเดี๋ยวจะมีราคาแจ้งแล้วจะบอกเลยว่า สั่งซื้อได้ที่เดียวก็คือเพจ Facebook พี่ฟายมาแล้วนะครับผมแล้วก็ ID Line ของพี่ฟายมาแล้วเนาะชื่อบัญชีต้องเป็นบัญชีร้านพี่ฟายมาแล้วเท่านั้นถ้าไปเจอที่อื่นของปลอมอย่าไปเชื่อนะผมนะของแท้ต้องซื้อกับร้านพี่ฟายไม่มีตัวแทนมีแต่ร้านพี่ฟายเท่านั้นซื้อผ่านพี่ฟายเท่านั้นเลยนะผมนะนี่นะใครอยากสนับสนุนนะครับผมนะมีน้ำซุปเช็ดรถนะครับผมแล้วก็สบู่นะครับผมนะ59 บาทนะผมนะ100 กรัมใหญ่ๆเอาไปถูจุกๆถูได้ทุกเพศทุกวัยครับผมถูได้ทุกที่นะครับผมนะเนี่ยนะ